รถเก๋งอีกหนึ่งรุ่นที่ขายดีมาก ๆ ในปี 2566 แล้วก็ยังคงขายดีต่อเนื่องในปีนี้นะคะ คันนี้เป็นตัว MG5 1.5 X Sunroof ปี 2021 นะคะทุกคน คันนี้จะได้เป็นตัวบอดี้สีขาว แล้วก็เป็นตัว X Sunroof ซึ่งออกป้ายแดงเนี่ยค่าตัวก็อยู่ที่ประมาณ 700,000 บาท วันนี้มือ 2 ราคาอยู่ที่ 450,000 บาทเท่านั้นค่ะทุกคนค่ะสำหรับตัว X Sunroof ซึ่งได้เป็นตัวท็อปเลยนะคะ บอดี้ก็เดิมๆแบบนี้เลยค่ะ ที่กระจกข้างก็จะมีติ่งยื่นมาแบบนี้ ตัวนี้เขาเรียกว่ากล้อง 360 องศา ซึ่งจะมีตัว D พัทแล้วก็ตัว X แต่ที่ทุกคนจะได้ตัว X เลยนะคะ ราคาในมือ 2 ต่างกันไม่เยอะแนะนำให้เล่นตัวท็อปไปเลยเนาะภายในค่ะจะได้เบาะหน้าไฟฟ้านะคันนี้เลขไมล์40,000 กว่าโลค่ะ มีการเช็คระยะถ่ายน้ำมันเครื่องมาให้เรียบร้อยแล้วด้วยค่ะ มี cruise control ให้เป็นระบบ auto brake hold นะคะ แล้วก็เบรกมือไฟฟ้านะทุกคนนะ แล้วก็มีตัว iSmart ให้ด้วย เพราะรุ่นนี้เป็นตัวท็อปแล้วนะคะ ถ้าเป็น MG ZS เนี่ยiSmart เนี่ยเขาจะมีให้ทั้งตัวรองแล้วก็ตัวท็อป แต่ถ้าเกิดสมมติเป็น MG5 เนี่ย iSmart จะเจออยู่แค่ระบบสำหรับตัวท็อปเท่านั้น แล้วก็ในส่วนของตัวรถไม่ต้องสงสัยค่ะ คุณบอทำไมมีฝุ่นนู่นนั่นนี่ อันนี้เป็นรถสภาพซื้อเข้า เป็นรถสภาพเข้าใหม่ มาวันนี้สดสดร้อนๆ ดูในเว็บไซต์ได้ไม่มีรถทะเบียนนี้เลยเพราะรถเพิ่งมาค่ะ อีกหนึ่งความเป็นเอกประสงค์ของ MG5 นะคะ เหมือนที่แจ้งไปในทุกทุกคลิปที่โบรีวิวเลย ก็คงจะเป็นในเรื่องของเบาะหลังนะ ที่มันจะสามารถพับนะคะ ลงได้แบบนี้นะทุกคนนะจริงๆมันพับลงได้หมดเลยนะ ก็เป็นความอเนกประสงค์นะคะสำหรับรถเก๋งที่ไม่ค่อยมีค่ายไหนสามารถทำได้นะทุกคนนะกับเบาะหลังที่พับลงไปได้แบบนี้นะคะ ใครสนใจคันนี้ก็ผ่อน 7-8,000 บาทตลอดสัญญา 84 งวดค่ะ เงินออกรถไม่ต้องใช้ออกรถ0 บาทนะ ใครสนใจคันนี้นะคะ จิ้มลิงก์ที่หน้าโปรไฟล์มาได้เลยนะ